ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าวันนี้มาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนเข้าไปพบเจอตามล่าตามหาคนดังกันฮะ คนคนนี้เขาว่ากันว่าเขากำลังดังมากในโลกโซเชียล ไปที่ไหนก็จะเจอแต่คลิปของพี่ชายคนนี้ เขาคือพี่ชายปีศาจโถส้วมคอยาว Skibidi Toilet ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมฮะปีศาจคอยาวๆที่โผล่มาจากโถส้วมอ่ะ วันนี้มาจะพาลูกพี่พี่ร็อคไปพบเจอขอลายเซ็นแล้วก็ไปตามหากันเขาว่ากันว่าที่นี่เรากลายร่างไปเป็นพี่ชายโถส้วมได้ด้วยอ่ะ husky อยากลองโผล่หัวออกมาจากโถส้วมมานานแล้ว ไปดูกันดีกว่าฮะ Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยลูกกระจอก husky
ลูกพี่วันนี้หมาพาลูกพี่มาที่ดีๆอีกแล้ว
มันดีไงโอ้ฉันเห็นแต่ชักโครกสีทองเนี่ยมา husky
ก็มาจะพาลูกพี่มาพบเจอคนดังไงพี่ร็อคตอนเนี้ยในโซเชียลใน YouTube TikTok อะไรก็ตามมีแต่เขาเต็มไปหมดเลยลูกพี่
เขาคนนั้นก็คือไอ้ที่อยู่ข้างหน้าประตูนี้หรือเปล่า
นั่นแหละพี่ร็อค
เขาเป็นคอก็เป็นไรคอเขาด็อกแดกจังเลยอ่ะ
มีโถส้วมสีทองตรงนี้ให้เราเก็บด้วย
โอ้เป็นรางวัลสำหรับคนที่ขี้ครบ 1,000 ครั้งนี่เลย skin โถส้วมทอง
นี่เลยพี่ร็อคเราสามารถกลายร่างไปเป็นพี่ชายสุดโด่งดัง Skibidi Toilet ได้
ไอ้ husky ไอ้แฟงมันน่ากลัวมากเลย
ลูกพี่ดูลูกพี่ดู
ดูอะไรอ่ะ
ฮรา
นั่นคือท่าอะไรอ่ะ
ฮราโถส้วมฉกพี่ร็อค
โถส้วมจกอุ๊ยอุ๊ย husky แกลองมองออกไปตรงหน้าต่างตรงนั้นเด็
ไหนหน้าต่างพี่เหรอ
หน้าต่างด้านเนี้ยหน้าต่างด้านเนี้ย
ลูกพี่ไปไหนมาไปด้วย
ไอ้ husky ชาวเมืองที่นี่เขาขี้กันแบบ90องศาละแกมองไปนอกหน้าต่างนั่นเด็
ว้าวพี่ร็อคนั่นมันโถส้วมของพี่ชายสไปเดอร์แมน
ได้เลยสิไปเราต้องไปเก็บโถส้วมสีทองอันนั้นกันเถอะ
เราจะไปเอาไงอะพี่ร็อคมันแปะฝาผนังอะ
เอ้ยมันต้องมีทางให้เราเอาได้ฉันเชื่อมั่น
ลูกวิ่งอะลูกพี่นำ
เอ้ยนี่ไงนี่มันบินดันไปไอสกี้มาเร็ว
โอ้มีบันไดนี่ไงหมาปีนขึ้นมาก่อนพี่ร็อค
เน่แล้วก็จ๊กจ๊กเจ๊
ลูกพี่มาเจอกล้องวงจรปิดยักษ์อยู่บนตึกด้วยพี่ร็อคดูดิแล้วก็มีอันนี้ด้วย
เอ้ยอันนี้ก็ใช่เหรอเนี่ยโอ้เป็นมนุษย์ cameraman
เย้ยลูกพี่เราจะกลายเป็นแบบว่ามนุษย์หัวกล้องอะ
husky แกเก็บโถส้วมของสไปเดอร์แมนยัง
หมากำลังจะเก็บลูกพี่จับตาจับตูดดูนะ
ทุกคนดูนะเดี๋ยวมันก็วืด
เฮ้ยลูกพี่อย่าดูถูก husky นี่แน่
ได้จริงเหรอ
ลูกพี่ดู
น่ากลัวมากก็ไม่ต้องทำท่า ก็น่ากลัวอยู่แล้ว
ลูกพี่มีโถส้วมอยู่ในนั้น
โอ้โหโถส้วมอยู่กลางสนามบาสเลย
แล้วแป้นบาสเป็นโถส้วมด้วยลูกพี่
เมืองนี้ทุกอย่างเป็นโถส้วม
เย้ยโถส้วมใครก็ไม่รู้พี่ล็อก
ใครอะ <laughs> ไม่รู้จัก
ลูกพี่เขาเหมือนซูเปอร์แมนอะ
เออเหมือนเอลวิสเหมือนกันเนี่ยเขาจะเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
ลูกพี่เมืองนี่มันเป็นเมืองของ husky husky จะขี้ตรงไหนก็ได้
แต่แกก็ไม่ขี้ในโถส้วมอยู่ดีไอ้ husky ไม่ต้องมาทำเป็นพูดเลย
ลูกพี่มาเจอทางที่ดูน่าสงสัยพี่ล็อก
ตรงไหนสิ
นี่ไงพี่ล็อกมีของจริงด้วย
ของหลอกหรือเปล่าใช่ครับปะ
หน้าเหมือนพี่ล็อกเลยพี่ล็อกอันเนี้ยเฮ้อ
ไอ้หมาฮัสกี้แล้วไปตัวทุกตัวที่ทุเรศต้องหน้าเหมือนฉันด้วยไม่เข้าใจ
ลูกพี่หมาเจอตัวอะไรบางอย่างกระโดดกระแดกอยู่ตรงนั้นเขาดูโหโมพี่ล็อกเขาเป็นโถส้วมแลมโบ้โหโมพี่ล็อก
เข้าไปทักทายเขาหน่อยไหมเผื่อเขาจะแบบอารมณ์ดีขึ้นดีพี่ชาย
ดีครับพี่ชาย
เป็นไงแบบ ตัวแย่
โอโนเขามาทางนี้แล้วหมาเล่นหนังแขกหลบกับเขาลูกพี่หมาจะไปเอาโถส้วมอันนี้
ได้ไหมสำเร็จไหม
ว้าวพี่ล็อกหมาเป็นฝาแฝดกับเขาได้
เฮ้ย <laughs> เหมือนพ่อกับลูกเลยเรียกเขาว่าพ่อสิลูกเอ้ย
เดี๋ยวพ่อครับพ่ออย่าทำผมสิครับผมหน้าเหมือนพ่อเป็นเลยบ้าบ้าบู
เออร่างเดียวกันก็ไม่รอดเหรอ
จุยเย่
<laughs>
ลูกพี่เราไปสำรวจไหนดี
เออตรงไหนก็ได้แต่ว่าเกมนี้มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งฉันแยกไม่ออกว่าอันไหนเพื่อนอันไหนปีศาจมันเหมือนกันไปหมดเลยไอ้ husky
ที่แน่ๆตัวหน้าเราปีศาจพี่ล็อกหมาไปมงมาแล้วเมื่อกี้
ใช่เหรอไม่ใช่เพื่อนนะ
ไม่เชื่อพี่ล็อกไปมงดูสิฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรเกรงใจ
ลูกพี่หมาเห็นโบสถ์อยู่ข้างๆดูน่าจะปลอดภัยพี่ล็อกนี่ไง
เออเข้าไปสวดมนต์สักบทดีไหมปีศาจเยอะเหลือเกิน
เย้ยพี่ล็อก
โอ้โหเก้าอี้แกเป็นโถส้วมด้วย
เก้าอี้เป็นโถส้วมไปหมดเลยพี่ล็อก
โถส้วมมานั่งฟังบทสวดเก็บซะเลย
แล้วมีแบบว่าส้วมทองคำอยู่ตรงกลาง
ว้าวเป็น skin ส้วมเทวดาดูสิ
ส้วม angel พี่ล็อกเหมาะกับ husky หมา
มันก็น่ากลัวอยู่ดีดู <laughs> เอ้ยไอ husky เมื่อกี้แวบๆฉันเห็นก่อนเข้ามาเหมือนจะมีท่อที่มุดลงไปได้ด้วยแหละ
ไหนพี่ล็อกหมาอยากเห็นโอ้นี่ไงท่อพี่ล็อก
นั่นน่ะสิเราจะลงท่อก่อนแล้วเราจะเข้าไปในร้านขายโถส้วมกันดี
โอ้ลูกพี่
ฮะ
นี่ไงอยู่ตรงหน้าเลยเราติดต้องอะพี่ล็อก
อ่ะเก็บก่อนเลยอุ้ยมีคนมาทุบกระจกแตก
เย้ยพี่ล็อกอันนี้น่ากลัว
เฮ้ย
ลูกไปดู
ตัวอะไร
เป็นขาแมงมุมแล้วแบบว่าเป็นทองคำหมดเลยลูกพี่
แมงมุมมันต้องมี8ขาไม่ใช่เหรอ
โดนเด็ดไปสองขาเอาไปขายไงพี่ล็อกทองกำลังขึ้นอ่ะ
โอ้ว่าแล้วเชียวอุ๊ยไอ้ husky อันนี้เราเก็บไปหรือยังเนี่ยมันอยู่ตรงซอกหินเนี่ย
เอ้ยจริงด้วยลูกพี่เราตาทัว
เดี๋ยวฉันเก็บเองออกว้าวทหารแบกปูนโบกปูนโบกตกตึก
ลูกพี่หมาอยากแวะเข้าห้องน้ำ
อะไร
มาต้องขี้พี่ล็อก
ตอนนี้ได้นะ
ห้องน้ำเป็นรูลูกพี่หมาตกส้วมตกมาเจอของดี
ตกไปจะโถทองคำ
ลูกพี่นี่มันโถส้วมเชรกอะ
ว้าวเขาอยู่ในทุกเกมจริงๆด้วยไอพี่ชายคนนี้พี่ชายเชรคเนี่ย
ลูกพี่เราก็ติดอยู่ในนี่
เออกลับห้องไงอะ
teleport spawn แล้วกันพี่หรอก
<laughs> มาเรามาลงท่อนี้กันดีกว่า
ลูกพี่ไปก่อนเลย
อ่ะพร้อมกันนะ1 2 3
ฮึ
ไอ husky
ก็ลูกพี่ต้องไปก่อนเบิร์ดลูกพี่ตัวอะไรอะ
หนียังไงโอ้โหขามันยาวขนาดนี้หนียังไงหนียังไงโอ๊ยเอาเรื่องอะไรมา
ลูกพี่หมาหนีได้
โอ๊ยมันโอ๊ยตรงนั้นมี skin มีตรงนั้นมี skin
ตรงไหนมี skin อะ
ตรงมุมท่อไง husky ตรงที่เราลงมานี่ฉันเก็บแล้วนี่ไง
โอ้
โอ้โหตัวอะไรก็ไม่รู้
เจ้ยตัวอะไรไม่รู้นะกลัวพี่ล็อกในนี้ก็มี
โอ้โหมันดูแข็งแกร่งมาก
พี่ล็อกตัวนี้น่าติ่งตองมากเลยพี่ล็อกดู
<laughs> ตัวอะไรอะ
ฟันห่างมากเลยพี่ล็อกสงสัยใช้ไหมขัดฟันเยอะไปอ่ะ
ไอ้แฟรงค์ในนี้มีประตูกลเต็มไปหมดเลยเราจะเข้าอันไหนก่อนดี
อันนี้ดูไม่มงคลพี่ล็อกผีอยู่ข้างหน้าแล้วไปอันอื่นพี่ล็อก
อันนี้มันกดตวิดได้ตรงนี้ไง
ว้าวพี่ล็อกนี่ไงประตูนี่เปิดแล้ว
กดตวิดแล้วก็เดินเข้าไป แล้วก็มีตวิดอีกอันหนึ่ง
และในนี่มีอะไรอ่ะ
แล้วมีตวิด
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ล็อก
ในนี้มันมีตวิดไงหมาก็อ๋อปรากฏแล้วสวิตช์ของประตูนี้มันก็จะเปิดว้าวแล้วนี่มันอัจฉริยะอัจฉริยะจริงๆ
ว้าวมีโถส้วมในนี้ด้วยพี่ล็อก
อันนี้มันก็หน้าตาเหมือนเบิร์ดกับไออันทองทองอะแต่เป็นสีฟ้า
เพิ่มเติมคือมีหนวดเขาลุงลังเหมือนพี่หรอก
โถส้วมเน่าแล้วดูลาขึ้นเต็มเลย
ลูกพี่ฝั่งตรงข้ามเรายังไม่ได้สำรวจเลยพี่หรอก
<laughs> ไปไหนกันต่อดี husky ฝั่งตรงข้ามเลยใช่ไหม
นี่ไงเขาเขียนว่าเป็นคลับแต่เขาบอกว่า toilet only อ่ะพี่หรอก
โอ้รับเฉพาะโถส้วมใครไม่ใช่โถส้วมไม่ให้เข้า
งั้นเราต้องปลอมตัวพี่หรอก
ตอมตัวเลย
นี่เลยหมาเป็นโถส้วม angel เข้าผับ
นี่ฉันเป็นตัวนี้แล้วกัน
นี่เลยพี่ล็อกทีนี้เลยเราก็สามารถเนียนเข้าคลับได้แล้วเข้าแก๊ง
นี่ไง husky ฉันซ้อมโยกคอกระดอกกระแดกไว้ก่อนแล้วเนี่ยก่อนเข้าคลับเนี่ย
ดีครับพวกเราคือโถส้วม skibidi สุดหล่อเท่
แล้วไม่เห็นมีดีเจมาเปิดเพลงเลย
นี่ไงพี่ล็อกดีเจเหมือนเจ๊ป้าข้างบ้านเลยอ่ะพี่ล็อก
<laughs> ดีเจทำไมทำผมตรงนี้วะเนี่ยดูดิ
โย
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 ส่งยังส้วมซึมอย่างบ่อยกดไม่ลงก็เลย sad บ่อยๆแล้วขับมันมีแค่นี้เองพี่ล็อกเราไปสำรวจที่อื่นดีกว่า
ในข้างๆขับมีอะไร
หมาจะแบบว่าเดินไปร้องเพลงไปส่งยังส้วมซึมอย่างบ่อย
ไม่ต้องซึมหรอกน่ารังเกียจ
เย้ยพี่ล็อกโรงงานโถส้วม
โอ้ toilet ครอบนี่ก็มีสวิตช์ไฟเปิดเลย
เปิดด้วยไปสำรวจกันดีกว่าเผื่อเจอโถส้วมใหม่ๆพี่ล็อก
ว้าวเปิดสวิตช์มาเจอสวิตช์
สุดยอดเปิดตะปูไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ล็อกข้างบนขึ้นได้
เฮ้ยข้างบนขึ้นได้ด้วยอ่ะ
โอ้พี่ล็อกในโถส้วมมีของซ่อน
มีอะไรเหลืองๆทองๆในโถส้วมฮะ
พี่ล็อกหมาเป็นมนุษย์ป้าหัวกล้อง
มนุษย์ป้าบอกก็น่ากลัว ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
คำรามพี่ล็อกบนหลังคามีอีกอันลูกพี่
โมโอ้ยจริงด้วยโห husky สัญชาตญาณยานนี่มันเฉียบคมจริงๆมนุษย์ป้ากับมนุษย์ลุงหัวกล้องมาคนละตัว
ลูกพี่ข้างล่างมีของด้วย
ข้างล่างอ่ะเอ้ยโดดลงไปเลยไหม
หนินเน่
เอ้ย
เย้ยลูกพี่อันนี้น่ากลัว
คอเดวเดวมากเลย
ลูกพี่ดู
คอเดวเดวแบบเหมือนกินทาโร่เลย
คอยาวคอยืดแล้วนี่อะไรไททันพี่ล็อก
เฮ้ยเขาคืออะไรอ่ะอุ้ยนั่นมันโถชักโครกไททัน
เนี่ยพี่ล็อกเราใช้คอของเราเสลอข้ามกำแพงออกไปได้แล้วไม่ต้องดูเลยพี่ล็อก
เราสามารถเจอได้ทุกบ้านเลยสามารถรู้เรื่องของชาวบ้านได้หมดทุกบ้าน
เอาไว้ส่องข้างบ้านเวลาเขาเถียงกันพี่ล็อกแอบสอดรู้สอดเห็นนะ
เฮ้ยฉันอยากไปทักทายไททันโถส้วมอ่ะ
ว้าวลูกพี่งานงอกหาทำมากพี่ล็อกหน้าตาเขาดูโหโมมากทุกคนดูดีน่ากลัว
เฮ้ย
ลูกพี่เรามาสำรวจโรงงานต่อดีกว่านี่ตุ่มอะไรเย้ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
เย้ยลูกพี่
นี่มันโรงงานสต็อกโถส้วมชัดๆเลย
ทุกคนช่วยด้วยกันดักลอฮัสกี้
ดูอ้าวหายไปแล้วโอ้โหวาร์ปได้ด้วยไอ้ husky เราอยู่ตรงนี้แล้ว
อันนี้มันเปิดอะไรอะพี่ล็อก
โอ้ยฉันเก็บก่อนละโอ้มีแบบถังขยะโถส้วมด้วยไอ้ husky ดูดิ
ว้าวหมาอยากได้ ลูกพี่เขาบอกว่ามันต้องใช้ electric อะ
อะไรอ่ะอ๋อต้องใช้พลังงานนี่ก้อนอะไรวะ
นี่ไงหมาหยิบอะไรมาได้ก็ไม่รู้ลูกพี่
อ๋อสุดยอดเลยนี่มันก้อนพลังงานเอ้ย
ลูกพี่ตัวเย่เหรอ
ไม่ได้ตุยไม่ได้ตุยไม่ได้ตุย
ไว้ทุกคนพี่ล็อกโดนโถส้วมทับตัวเย่ค่ะโถส้วมเลยอะ
ไอ้ husky
ลูกพี่หมารอลูกพี่อยู่ข้างบนนี่อยากปลอดภัย
จะเอาถ่านไปใส่ประตูฉันอยากรู้ว่าในนั้นมีอะไร
เฮ้ยหมาก็อยากรู้เนี่ยหมามีเหมือนกันใส่เลยแล้วกันพี่ล็อก
โอ้โหไม่รอกันเลยนะไอหมาสินี่ไงเข้ามาได้แล้วว้าว
ว้าวพี่ล็อกคราวนี้เป็นพี่ชายใส่สูทหัวทะละโขงลำโพงพี่ล็อกสนใจทำประกันไหมครับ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 
นั่นคืออะไรอ่ะนั่นคืออะไรอ่ะ
แอคโคไงพี่ล็อก
ข้างๆหลังกำแพงนี่มันให้เรากดตุ่มได้
ลูกพี่นี่ไงมันมีโถส้วมข้างหลังลูกพี่เก็บทะลุกำแพงเลยฮะ
ใช่แล้วเจะเกิร์กนี่
ลูกพี่นี่มันอะไรอนุบาลโถส้วม
โรงเรียนอนุบาลโถส้วม
ไหนลองสำรวจหน่อยโอ้ยลูกพี่ toilet only อีกแล้วงั้นหมาเป็นตัวนี่ละกันดูแบบรักเด็กพี่ล็อก
เนียนเป็นผู้ปกครองมารับลูกหลานดีไหมนี่อ๋อผมมารับหลานครับคุณครูครับ
พี่ล็อกหมาอ้วนเกินเขาไม่ได้พี่ล็อก
นี่ไงที่นั่งคุณครูไม่มีใครนั่งอยู่เลย
นินแน่
เป็นผีหน้าเขียวหน้าตาน่ากลัวมาก
คุณครูหน้าตาน่ากลัวมากค่ะ ลูกพี่ดู
คุณครูกินอะไรเข้าไปวะ
ลูกพี่มันมีรูเล็กๆให้เราไปต่อข้างหลังด้วย
มันมีปัญหานิดหน่อยแบบมันติดหัวฮัสกี้
กลับร่างเดิมสิลูกพี่
โอ้โถถัง
สำนวดหน่อย
เฮ้ยอบเฮ้ยระวังนะ
ลูกพี่นั่นใคร
น่าจะเป็นปีศาจโถส้วมเฮ้ย ใช้ความเร็วใช้ความเร็ว
แล้วไม่เห็นจะมีอะไรเลยในนี่
นั่นดิ
แล้วลงมาใหม่อ่ะลูกพี่
เพราะเราโดนดักควายยังไงล่ะ
โถถังกลับขึ้นไม่ได้ด้วยพี่หรอก
No teleport สิครับรออะไร
มารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างน่ากลัวแถวนั้นลูกพี่
กำแพงวอลมาเรีย
มาเห็นอีกอย่างหนึ่งด้วยพี่ล็อกด้วยสัญชาตญาณยาน husky
อะไรอ่ะ
บนนั่นนะพี่ล็อกดูดิบนโถส้วม
อ๋อจะเห็นแล้วไอ้ที่ยื่นออกมาใช่ไหม
ใช่แล้วฮะและในตึกหมาก็เห็นอีกพี่ล็อกเราต้องไปสำรวจในตึกนี่ดีกว่านี่เลยโอ้โหพนักงานต้อนรับเป็นโถส้วมโคนันพี่ล็อก อย่ายิงยาสลบ husky นะ
โถส้วมอันนี้ไปที่ไหนต้องมีคนตุยเย่นะเนี่ย
นี่ไงพี่ร็อคข้างบนมีของอ่ะ
อุ๊ยโอ้โหเป็น cameraman อีกแล้ว
คราวนี้เป็นพี่ชายหัวจอลูกพี่ดู
<laughs> โอ้ผมจ้องมองคุณอยู่นะครับ
แร่
husky เราไปสมัครงานที่บริษัทนี้กันดีกว่าเผื่อได้ตำแหน่งผู้จัดการเรียกเงินเดือนสัก 80,000 ไป
ได้เลยหมาจะเรียกสัก800,000พี่ล็อก
เฮ้ยโอ้โหขึ้นลิฟต์มาอย่างว่องไว
เจ้ยเนี่ยมีคนเล่น MV อยู่ตรงนี้พี่ล็อก
ก็มาถ่าย MV เลยตอนนี้เก็บก่อน
ลูกพี่นี่มันโถส้วมรปภปภปภ
รปภขึ้นมารักษาความปลอดภัยอะไรชั้นนี้วะเนี่ย
หน้าก็เหมือนพี่ล็อกเลยอะ
หล่อเท่ใช่ไหม
น่ากลัวลูกพี่ลงไปในรูเนี่ยเหรอ
เออใช่ฉันพัดตกลงมาแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเพราะนี่มันบริษัทที่ไม่มีคนทำงานอยู่เลยเหรอเนี่ย
นี่ไงมีโถส้วมทำงานอยู่พี่ล็อก
โถส้วมเป็นพนักงาน
หน้าตาเหมือนพี่ล็อกอีกแล้ว
ไอ้ husky ทุกตัวจะหน้าตาเหมือนฉันหมดไม่ได้นะเว้ย
อันนี้เหมือนเวลาพี่ล็อกเจอจิ้งจกแล้วตกใจร้องกรี๊ดนะลูกพี่
เฮ้ยไอ้ husky อย่าไปบอกคุณผู้ดูเขาดิเขารู้หมดเฮ้ยฉันเห็นตรงนี้มีกำแพงโดดลงไปตรงกำแพงก่อนนะ husky ดูแล้วจำแล้วทำตามว้าจะไปจะบ้าเบา
Easy husky ทำได้แน่นอน
อยู่ตรงนี้ไงไอ้ husky
แล้วเราจะไปเอายังไงเป็นสไปเดอร์แมนไปเหรอ
ดูแล้วจำแล้วทำตามไอ้จะไป เจ๊
นินเนี่ยหมาจะเป็นสไปเดอร์แมน
จะไปทำไม
ให้เจอปะเจพี่ล็อกตัวนี้น่ากลัวมากเลยฮะเหมือนกันดำ
โอ้หล่อเท่อยู่นะเนี่ยตัวเนี้ยดูเด็มี arc reactor ตรงหน้าอกด้วย
นี่เลยลูกพี่แบก husky ไปมาขี้เกียจเดิน
อ่ะขึ้นมาเลย
สุดยอดไปเลยพี่ล็อก
เอาแบกมาทิ้งเนี่ยสุสานโถส้วมโถชักโครกเนี่ย
มีอยู่ข้างบนนั้นอันหนึ่งด้วยลูกพี่
เอ้ยจะเอาได้ไหมเนี่ยมาดูสูงสูง
เฮ้ย husky ชำนาญเรื่องการปีนป่าย
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ตั้งแต่ตอนนี้แหละพี่ล็อกนี่ไรอะโถส้วมกันแก๊สพี่ล็อก
โอ้ขี้ยังไงก็ไม่เหม็นเรามีหน้ากากกันแก๊ส
ลูกพี่มาเจอตรงนี้อีกอัน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เย้ยโถส้วมคุณลุงคุณปู่พี่ล็อก
โถส้วมลุง
เย้ยลูกพี่มันมีตึกถล่มด้วยอะเราเป็นสายไทยมุงอยู่แล้วเราต้องไปมุงดูหน่อยลูกพี่
เฮ้ยลูกกระจอกไอ้แฟรงค์แกลองมองขึ้นไปบนฟากฟ้านั่นสิ
นั่นไงตึกถล่มเพราะมีโถส้วมเหยียบอยู่ลูกพี่
เหลืองอลามเลยทีเดียวเชียวแหละ
เราต้องขึ้นไปเอาพี่ล็อกไปไง
นั่นเด็กมันต้องใช้ skill ในการปีนป่ายกันหน่อย husky พวกเราเนี่ยคือคนที่เคยผ่าน ปากกายากที่สุดมาแล้ว
ลูกพี่มาเจอโถส้วมหล่นตรงนี้หนึ่งอันโถส้วมคิวเชื่อมพี่ล็อก
ว้าว <laughs> ยังไง husky มาโอ๊ยตัวเย่ อย่าเหยียบหญ้านะ husky มันตัวเย่
ไหวพี่ล็อกที่น่าสงสาร
ทำอะไรอะทำอะไรอะ
มาพยายามปีนตึกอยู่พี่ล็อก
ว้าว husky โอสุดยอดขึ้นได้ด้วยเหรอเนี่ย
เน่พี่ชายมะพร้าวแล้วบ๊ะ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 โนโนบาบาบู
เมื่อกี้ได้ฟังที่ฉันพูดไหม husky
หมาพยายามแล้วลูกพี่
เดี๋ยวคอยดูนะ husky มันต้องมาติดกับอะไรบางอย่างแน่นอน
ไอ้เจ้าตกลงมันเริ่มใหม่เลยพี่
โอ้ยไอ้ husky ไอ้แฟรงค์
ลูกพี่มาขึ้นตึกมาได้แล้ว
มาเร็วเดินตรงมาเลยนั่นแหละตรงมา
ปีนป่ายตึก
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวาไหนพี่ล็อกสูงมากลัว
นั่นแหละเลี้ยวขวานั่นแหละ
โอ้มาเจอแล้ว
นั่นแหละ
เอาทำไมเก็บไม่ได้อะ
ไอ้ husky กระดำอะไรอะ
จะตกตึกทำไมมาเก็บไม่ได้อะลูกพี่
มันจะเก็บได้กันนี่มันเป็น skin ที่ฉันใส่อยู่นี่คือตัวฉันโว้ย
เอานั่นมันลูกพี่เหรอ
มันดักควายกันเลย
ในที่สุดอะ
รออยู่3 ชั่วโมง
husky กำลังจะ เจ เราเป็นราชาโถส้วมพี่ล็อกเราอยู่บนยอดนี่แหละหล่อเท่
นี่เราเป็นราชาโถส้วมที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุด
นั่นแหละค่ะทุกคนมันยังมีอีกตั้งหลายอันนะคะที่เรายังหาไม่เจอถ้าทุกคนอยากให้เรามาเล่นภาค2กันก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
โถส้วมดิ่งพระสุธาว้า
รา รา